สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับเกียราดอสนะ ซึ่งเพิ่งเข้าเซิร์ฟ test แล้วก็อยู่กับดาริงด้วย
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาดาริงมาดูเกียราดอสพอดีว่าตอน stream ดาริงไม่อยู่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเข้าเกมก่อน
The Hunt Shop บริการเติมเกมมือถือ เติมได้ทุกเกม พร้อมโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษ skin ใหม่ แพ็คใหม่ เกมใหม่ One Stop Service มีแอดมินคอยให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line at The Hunt Shop อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
ร่างแรกเกียราดอสคือคอยคิงดาริงจำได้ใช่ป่ะ
จำได้ ปลาโง่
<laughs> ไม่ว่ามันปลาโง่เก มา
หน้ามันเหมือนแก <laughs>
<laughs> ดูดิ
เห็นไหม
<laughs>
เดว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 
คือเกียราดอสอ่ะมันจะมีเกรดด้านล่างครับดาริงเกรดเต็มเมื่อไหร่มันก็จะพัฒนาร่างกายเป็นเกียราดอสทันทีเลย แต่ว่าตอนนี้เสียง
ไหนเกดอยู่ไหน
นี่นี่มันจะเป็นเกรดจะขึ้นช้ามากเห็นไหมจะค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้น
อ๋ออ๋อเห็นละเห็นละ
อ่าซึ่งถ้าเกิดว่าน็อก Pokemon อีกฝ่ายได้สองตัวก็ถือว่าพัฒนาร่างเลยนะแล้วก็ถ้าโจมตีก็ค่อยๆขึ้นดังก็ได้เหมือนกันหรือว่าอะไรประมาณนี้มันมีแบบมีเงื่อนไขแต่หลักๆก็คือแบบก็เล่นไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยว บูบูให้ดูสองท่าแรกก่อน ท่าแรกไอ้นี่เป็นท่าแบบกระดุกกระดิก นี่แหละแค่นี้แหละ
ทำไมดิขออีกรอบ
<laughs>
ดูไม่ออกเลย
เนี่ยมันไม่มีเสียง มันยังแบบมันยังเพิ่งเข้าไงเห็นป่ะดูนะดูนะดูนะสามสองหนึ่ง
มันเอาหางฟาดเหรอ
<laughs> มันแบบมันมันมันแบบมันดิ้นแรงขึ้นจนพื้นมันสะเทือนอ่ะเห็นปะ
อ๋อ
<laughs> มันจะทำ damage รอบตัวแล้วก็ถ้ายิ่งตัวมันเลือดน้อยเท่าไหร่ damage ก็จะยิ่งแรงขึ้นนี่คือความสามารถของท่านี้แล้วก็อันนี้คืออีกท่าหนึ่งคือท่าแบบเหมือนเอาดีดตัวปาดดีดตัวฮึบ ฮึบ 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 <laughs>
คนน่าสงสาร
แล้วก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากกระโดดนะท่านี้ไม่มีไม่มีไม่มี buff ไม่มีอะไรเลยแต่ว่ามันเก็บ stack ได้สามครั้งซึ่งก็ถือว่าก็ดีก็ถ้าเริ่มต้นแค่นี้เลยค่ะดาริงแล้วก็ต่อให้มันเลเวลสิบห้านะ มันก็จะไม่เป็นเกียราดอสตราบใดที่มันเกรดมันยังไม่เต็มเพราะฉะนั้นต้องเก็บเกรดให้เต็มก่อนอ่ะพอเกรดเต็มปั๊บก็พัฒนาร่างนี่ไงพอพัฒนาร่างปั๊บจะได้สองท่าเลยเดี๋ยวบูบูจะเล่นท่านี้กับท่านี้ก่อนเป็น
อืม
Dragon Breath กับ Waterfall แล้วก็ได้ท่าไม้ตายตอนเลเวลเก้าอ่ะท่าแรกอ่ะมันจะเป็นท่าพ่นไฟแล้วถ้าโดน Pokemon อีกฝ่ายใช่ไหมหรือว่า Pokemon ป่ามันจะก็จะได้ buff แล้ว buff มันก็คือทำแบบทำให้ตัวมันสามารถโจมตีได้เร็วขึ้นแรงขึ้นอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันสามารถ stack กันได้สามขั้นอ่ะจริงๆมันเขียนว่าถ้าโดนหลายเป้าก็จะนับเป็นสอง stack นะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าเซิร์ฟ test อยู่หรือเปล่ามันเลยไม่นับนะครับแต่ว่าใช้โดนคู่ต่อสู้ก็จะได้ stack ขึ้นมาใช่ไหมซึ่งมันสามารถ stack ได้ถึงเก้าครั้งแต่ว่าในคำอธิบายมันเขียนถึงแค่สามครั้งเท่านั้นนะแล้วประเด็นคือ ในคำอธิบายอ่ะมันเขียนว่าถ้าโดนหลายเป้าก็จะนับว่าเป็น stack ด้วยแต่ว่าสูงสุดสามเป้าแต่เนี้ยมันโดนสองเป้าก็ขึ้น stack เดียวไม่รู้ว่า bug หรือเปล่ายังไงท่านี้ก็หลักๆเข้าใจคร่าวๆว่าถ้ายิงโดนได้ buff แล้ว buff มันทำให้โจมตีปกติแรงขึ้นเร็วขึ้นนั่นเองประมาณนี้ก่อนละกันครับยังไงเดี๋ยวรอมันอัปเดตอีกทีหนึ่งเนาะ เพราะยังมันยังอยู่ในเซิร์ฟ test อยู่เลยไงแล้วพอเป็นขั้น plus buff มันก็จะดียิ่งขึ้นครับก็ประมาณนี้ทีนี้ อีกท่าหนึ่งท่า waterfall นะมันจะเป็นแบบนี้พอกดปั๊บมันจะพุ่งไปข้างหน้าแล้วเราก็กดเคลื่อนที่อีกครั้งหนึ่งมันก็จะสามารถพุ่งไปในทิศทางที่เราแบบกดเดินไปได้หนึ่ง
อืม
สอง สามแบบนี้อย่างที่เห็นว่ามันพุ่งสามครั้งใช่ไหมคะ ในการพุ่งแต่ละครั้งก็จะมี buff ต่างกันนะถ้าพุ่งโดนครั้งแรกจะเป็นการทำ damage ถ้าพุ่งโดนครั้งที่สองเราจะได้เกาะถ้าพุ่งโดนครั้งที่สามเราจะทำให้ศัตรูลอยขึ้นได้อะไรแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าเราพุ่งครั้งแรกไม่โดนแต่ครั้งที่สองโดนครั้งที่สามโดนก็จะถือว่าครั้งที่สองเป็นการโดนครั้งแรกก็คือทำ damage เฉยๆครั้งที่สามเป็นการพุ่งโดนครั้งที่สองก็คือได้เกาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะพุ่งให้อีกฝ่าย stun อ่ะก็ต้องพุ่งให้โดนสามครั้งติดเข้าใจไหมดาลิง
เข้าใจค่ะ
ดีมากทีนี้มาดูท่าไม้ตายดาลิงดูนะบูบูเชื่อว่าดาลิงดูครั้งเดียวแล้วเข้าใจเลย มันคือมุดมุดแล้วก็ระเบิดตุ้ม
เออดี
เฮ้ย
เท่
จริงๆมันมีสามขั้นถ้าเกิดว่าเรานี่อันนี้คือขั้นแรกขั้นที่สองก็จะคล้ายๆขั้นแรกแต่ว่ามีน้ำวนแถมให้ ขั้นที่สามมันจะเป็นพายุทอร์นาโดเลยแล้วก็ยกศัตรูลอยด้วยเป็นไง จ้าปะ
จ้าบ
เออแล้วระหว่างใช้เป็นอมตะด้วยนะอีกฝ่ายเห็นว่าเราเคลื่อนที่ไปไหนนะแต่ว่า
นี่มันอะไรนะ
ครับ
ไอ้นั่นในเกนชินอ่ะ
โมนาเหรอ
เออโมนา <laughs> นี่มันโมนานี่นะ
<laughs> ใช่ feel เดียวกันเลยประเด็นคืออย่างเงี้ยดาลิงคือแบบมันจะมีสาม สาม gauge ให้ชาร์จใช่ไหมถ้าเราต้องการใช้ขั้นไหนอ่ะเราก็แค่แบบแค่มันเริ่มชาร์จขั้นนั้นก็ถือว่าใช้ได้แล้วอย่างเช่นแบบเราจะใช้ขั้นสามที่เป็นพายุทอร์นาโดอ่ะขอแค่มันเริ่มชาร์จขั้นสามก็สามารถใช้ได้แล้ว
เออ
ไม่จำเป็นต้องชาร์จให้เต็มใช่ใช่ก็ดีคือแบบเราชาร์จชั้นหนึ่งขั้นสองปั๊บแล้วก็นี่ใช้ได้เลยแล้วมันทำแบบนี้ได้ด้วยนะดาลิงดูนะเราระเบิดตรงนี้ตุ๊บแล้วบูบูก็จ่ายไอ้
ก็ดี
eject button เห็นฮะดูทันปะก็คือแบ็กกี้ตรงนี้ก็โดนด้วยดูนะเดี๋ยวเดี๋ยวบูบูจะระเบิด
เอาใหม่เอาใหม่
แล้วก็บูบูจะ warp เข้าไปปึ๊บเห็นไหม
อ่า
เออคือบูบูระเบิดตรงเนี้ยมันไม่โดนแต่บูบู warp เข้าไปเลยทำให้มันโดนได้ด้วย
อ่า
เออโคตรดีท่าแรก Aqua Tail เวลาใช้มันจะเป็นแบบนี้ สาดน้ำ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 แล้วก็ตบท้ายด้วยการสะบัดหางซ้ำอีกทีหนึ่งนี่ท่าของมัน
อืม เอ้ยก็น่ารักออกแล้วมันแย่ไง
มันแย่ตรงนี้ดาลิงดูนะคะถ้าเกิดว่าเรากำลังสาดน้ำอยู่สาดน้ำแล้วโดน stun ก็คือยกเลิกเลยจบเลย
อ้าว เวรกรรมแท้
ใช่ก็คือ stun อะไรก็ได้แบบจ๋า
ถ้าสะบัดหาง อืม ถ้าสะบัดหาง
อืมสะบัดหางเนี่ยมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อเราสาดน้ำโดนคู่ต่อสู้สามครั้งขึ้นไปครับมันถึงจะอนุญาตให้เราสะบัดหางได้
ไม่
ถ้าเราสะบัดน้ำโดนศัตรูไม่ถึงสามครั้งก็สะบัดหางไม่ได้แล้วก็ถ้าโดนขัดก็คือติด
โอเค
cooldown แล้วก็จบเลยพออัพเป็นขั้น plus แล้วมันจะทำ
อืม
damage ตามเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยแต่ว่ามันก็น่าจะยากอยู่ดี ก็ประมาณนี้ครับ Aqua Tail อีกท่าหนึ่งคือท่า Bounce ก็คือเนี่ยชาร์จแล้วก็เล็งเราเล็ง เล็งเพื่อที่จะพุ่งไปในตำแหน่งที่เรากำหนดแบบนี้ อ่า เห็นไหมดีไหม
อืม
แต่ข้อเสียของมันคือเราต้องหยุดเราต้องหยุดอยู่กับที่ ระหว่างชาร์จเนี่ยเราแบบเราต้องหยุดอยู่กับที่เพื่อชาร์จอะ ถ้าถามบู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 ว่ามันก็ไม่ได้แย่แต่ถ้าเทียบกับอีกท่าหนึ่งแต่ลิงจำไอ้ท่านั้นได้ใช่ไหมเราสไลด์สามทีมัน
อืม ทำได้ทำได้
ใช่มันสไลด์สามทีมันยืดหยุ่นกว่าด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้ถ้าชาร์จเต็มมันก็ถ้ามีมันมันจะมีเกจขั้นอยู่ครับถ้าชาร์จถึงเกจปั๊บแปลว่าวงอ่ะมันกว้างอ่ามันมันกลางเต็มที่แล้วแล้วก็เวลาเราพุ่งเราจะได้เกาะแต่ถ้าเราถ้าเกิดว่าเราชาร์จไม่เต็มแล้วเราพุ่งก่อนอ่ะเราจะไม่ได้เกาะครับแต่ว่า damage เท่ากันนะจะชาร์จเต็มหรือชาร์จไม่เต็มอ่ะ damage เท่ากันเลยแค่มีเกาะกับไม่มีเกาะแค่นั้นเองส่วนอัพเป็นขั้น plus ก็ได้เกาะมากขึ้นแค่นี้เลยหมดละ อ๋อมีอีกอย่างหนึ่งบูบูลืมบอกคือคอยคิงอ่ะมันจะมี buff ที่ถ้ามันโดนโจมตีอ่ะมันจะวิ่งไวขึ้น นะมันจะขึ้น stack อยู่ด้านล่างนี่ไง คือโดนโจมตีปั๊บอ้าเจ็บอ้อเจ็บ feel ประมาณนั้นแหละ แต่ว่าพอเป็นเกียราดอสแล้วเหมือนจะไม่มีอ่ะเดี๋ยวลองอีโวแป๊บหนึ่งนะโอเค นี่เห็นไหมพอมันเป็นเกียราดอสแล้ว passive มันหายอ่ะมันไม่มี passive ที่ทำให้วิ่งไวแล้วอ่ะ ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า bug หรือเปล่าเพราะว่าในคำอธิบายมัน มันก็รวมกันนะ เย่ โอ้โหเสียดาย ไอ้ถ้ามันกระโดดลงเมื่อกี้ได้จริงๆนะมาโจเนี่ย อ๋อมีการซีซีระหว่างพุ่งอ่ะโอเครับได้อยู่ โหแต่ว่า เล่นไม่ได้จริงท่านี้แบบโดนซีซีแล้วแบบเล่นไม่ได้เลย เกมเพิ่งมา โอเค อ่ามัน feel ประมาณนี้โอเค เฮ้ยเห็นภาพเห็นภาพอ่ามัน feel ประมาณนี้ โอ้ย คือคือ Aqua Tail กับ Bounce ควรเดินไปไล่ไปได้สิ่งแรกที่ควรปรับเลย ส่วนอีกท่าหนึ่งแรงไป nerf ด่วนจริงๆนะในความรู้สึกผมว่าประมาณนี้แหละ โอ้ โอเคโอเคโอ้สวยงามสวยงาม อ่าโดนนะโดนนะโดนนะบอกแค่นี้แหละโดนนะโดนนะ อ๋อโดนนะเอาสาเชียนก็มา เอาสาเชียนก็มาคิดว่ากลัวปะล่ะคิดว่ากลัวปะล่ะเออคิดว่ากลัวปะล่ะคิดคิดว่ากลัวปะล่ะกลัวปะล่ะ เฮ้ยมันเก่งอะเก่งมันเก่งเหมือนต้นเกมดิมาดิมาดิมาดิ ไอ้ นี่ไงนี่ไงโอ้โห เฮ้ยมันโหดมันโหดอีโวแล้วมันโหดจัดเลยอะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหตบยับตบยับบอกแค่นี้ตบยับ เออ โอ้ยแต่มันตีเร็วจัดเลยว่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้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 พร้อมวัดพร้อมวัดบอกแค่นี้พร้อมวัดอ่ะจริงโอ้โห อุ้ยสวยจัด นี่ไงรู้เรื่องวะรู้เรื่องวะเออโดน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 วัดว่าตัวเดียวกันน่ะเออ เฮ้ยแม่งอยู่ไหนแม่งดีเวอร์มากทุกคนแม่งแบบเรียกว่าการันตีอยู่การันตี object ได้ด้วย ซี ซี แอล อี anything jingle bell oh my god โอเค ฮะมันต้องโดนสามครั้งเอ้ย เอ้ย เอ้ยสู้ไม่ได้ว่ะแม่งพ่นไฟไม่โดนนะดิ ฮ่าว อ้าวสวย นี่ไงเอ้ยเกือบนะเกือบนะเฮ้ยเฮ้ย ฮ่าฮ่าเรียบร้อย โอเคฮึบฮึบฮึบ อืมถ้าพ่นไฟนี้แค่ขอแค่พ่นโดนก็แรงแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยกดผิดโอ้ my god เฮ้ยมันแบบไม่มีปุ่มตีคีย์พอดี โหเศร้าเลย อุ้ย เออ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  ขี้โกง nerf nerf ทีตัวนี้มันโกงเกินไปแล้ว เอาเอาเลย ถ้าพี่มุดมาขนาดนั้นแล้วพี่ไม่ปล่อยพี่ก็ไม่ได้เล่นนะแค่นั้นแหละ เฮ้ยผมกดผิดอะดิผมคิดว่าเอ้ยเชื่อตัวมันเก่งเกินไปปะเนี่ย เฮ้ยตัวมันเก่งไปผมว่า เฮ้ยขนาดผมเล่นมั่วจัดนะเนี่ย
จบไปแล้วนะคะพอยคิงและก็เกียร์อาดอสพบกันใหม่ตัวหน้าค่ะ
อ่า
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามรับชมคลิปใหม่ๆด้วยค่ะ
เจอกันครับบ๊ายบายครับ